สวัสดีค่ะ
สุดปังอดีตนางร้ายช่อง 7 ผันตัวมาเล่นซีรีส์แนวยูริ หรือหญิงรักหญิง ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ หลังอดีตนางร้ายตัวท็อปของช่อง 7 อย่างฝ้ายพีรญา ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระและมีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์ยูริ หรือหญิงรักหญิง ประกบคู่กับนักแสดงรุ่นน้อง โยโกะอาภัสรา ในซีรีส์ Black เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง โดยรับบทเป็นคุณหนึ่ง หม่อมราชวงศ์สิปปกร ซึ่งหลังจากที่ออนแอร์ออกมาให้ชมกันแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก และยังมีการพูดถึงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะฝีมือการแสดงหรือว่าเคมีเคใจของนักแสดงนำก็ตาม เพราะแค่ช็อตมองตาก็ทำแฟนๆเขินตัวบิด และเกิดเป็นกระแสการจิ้น เอาเป็นว่าแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามผลงานเรื่องใหม่ของฝ้าย ก็สามารถรับชมผ่านทาง YouTube Nine Star Studio กันได้เลย เชื่อว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งผลงานสร้างชื่อของสาวคนนี้อย่างแน่นอน เพราะเรื่องการแสดงสามารถได้ดีมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ทำ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ